สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูวิธีถักลายเปียลายนี้นะ หลังจากที่เราบิดเปียไปแล้วนะคะ เราจะถักสูงขึ้นมา ถ้านับจากลายนะ ให้นับตรงนี้ นับขึ้นมาทั้งหมด7แถวนะคะ แล้วเราก็จะบิดเปีย เวลาบิดมันจะมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ มันจะมีทั้งตัวงอแล้วก็ตัวที่เป็นตัวหักแบบนี้ค่ะ เราดูจำนวนห่วง ห่วงที่ถักตรงนี้มันเป็นฐาน6นะคะ ความหมายฐาน6ก็คือมันจะมีอยู่6ห่วงแบบนี้ ถ้าต้องการบิดให้มันโชว์แบบนี้นะคะ ให้เราพักห่วง3ห่วงด้านขวา พักมาข้างหน้า แล้วเราก็ถัก3ห่วงต่อไป ถักด้วยลายนิด พอเราถัก3ห่วงเสร็จแล้วนะคะ มันทำได้2วิธีย้าย3ห่วงตรงนี้กลับเข้ามาในไม้ด้านซ้าย หรือเราจะถักผ่านไม้ที่เราบิดนี่เลยก็ได้นะคะ ถ้าถักผ่านไม้ที่บิดเราก็บิดมาด้านนี้ แล้วเราก็ถักจากตัวที่เราพัก ตัวนี้เป็นการบิดเปีย บิดด้านเดียวนะคะ บิดแค่เป็นตัวไขว้ธรรมดา เป็นการบิดเปียอย่างง่ายค่ะ แล้วมันจะมีลูกเล่นของลายนะ เสื้อตัวนี้ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นคลิปรหัส MF188 นะ รายละเอียดพี่เมย์จะเอาลงไว้ตรงคำอธิบายคลิปค่ะ คั่นด้วยลายเพอนะคะ ต่อด้วยลายนิด คั่นด้วยลายเพอ ลายตัวเสื้อวนไปมันจะเป็นลายนิด เสื้อตัวนี้พี่เมย์เล่นลายที่เห็นตรงนี้นะคะ ทั้งหมดแขนสองข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ สนใจถักตาม ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะคะ